ใส่พริกแกงลงไป
พริกแกงอะไรครับเผ็ดหรือไม่เผ็ด
พริกแกงเผ็ด
อันนี้คือเชฟระดับบิสโตนะครับ
เฮ้ยห่อน
หรือดันหลอบไม่รู้นะ ยังไง ครับอันนี้คือเชฟใหญ่ครับ ใครจะเถียงไหมว่าเชฟใหญ่
ใหญ่อีหลีวะ
อันนี้คือ
โอ้ฉุนจริง
อะไรครับ
น้ำ ล้างครก
น้ำล้างครก
อันนี้คือน้ำล้างถุง
หาซื้อที่ไหนครับน้ำล้างครกเนี่ย
อะไรนะ ล้างครกต้อง ศิลา
ต้องไอนะรสชาติความอร่อย จามด้วยไหม
ผัดพริกให้หอมก่อนนะครับผัดพริกให้หอม
นี่ครับ อันนี้คือมาเองครับในต้นตำรับครับ เชฟสมชายครับ เราจะทำเมนูอะไรนะ
ผัดเผ็ดปลาสวาย
ปลาสวาย ตายหรือยัง
ตายแล้ว
นี่ผัดเผ็ดปลาสวายครับ เชฟใหญ่เชฟใหญ่
โอ้ตอนทำดีเลยวะ
ใช่ ที่จะ ผัดหรือต้มนี่เอาจ้าไป
ๆซอยไหม
ซอยทันไหม เอายังไง
เดี๋ยว stop ไป stop ไปก่อน
ครับ ตอนนี้เขาบอกว่าตอนมันใหญ่นะครับเราต้อง
ใหญ่
เขาชอบซอยครับก็ต้องซอย
เราต้องให้ อะไรนะเชฟตัวจริงเป็นคนตัดสินใจ
เห็นไหม อันนี้คือผู้ช่วยเชฟ ทำไงนะเวลาเชฟเขาด่ากันยังไงนะทำไงนะ เนี่ยต้องใช้ระดับเชฟปิสโตนมาซอย จัดไป ต้องซอยเล็กๆก่อนนะครับแกบอกว่ามันผัด
มันใหญ่โพด
มันใหญ่โพดมันบลงปาก
ลงไป แล้วเราไปต้มขาตะไคร้มีอยู่ไหม
ปลาสวายนี่ เรานำเข้าจากลุ่มน้ำอเมซอน นะครับ ให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กไปตกมา เราจะเอาแค่ส่วนหางนะครับส่วนหัวมีไหม มีนะ กระทะเราเล็กไปหรือเปล่า
พอดี
นะ
อ้วนขอน้ำหน่อยนี่
น้ำ
เอาอะไรครับเอาน้ำผมโซดาได้ไหมครับ
เอาน้ำหาไม่ทัน เอาเนี่ยเชฟ
นั่น น้ำอยู่นั่นนั่นข้างหลัง
อ๋อ
นั่น
อ๋อตรงน้ำ
แล้วเอากระบวยตรงนั้นข้างหลังนั่นหน้าข้างล่างกระบวยนั่นแหละ เปิดน้ำใส่ผ่านการกรองเรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปได้ มันอร่อยเพราะน้ำล้างครกครับตอนแรก
เชฟแปลกกระทะ
ฉายาอะไรครับฉายาอะไรครับ เชฟอะไรครับ
เชฟ กระทะใครไม่รู้
เชฟกระทะบิน
<coughs> ตามมีตามเกิดนะครับถ้า